ช่วงนี้นะฮะ Bitcoin เป็นอะไรที่เรียกว่าอยู่ในความสนใจของหลาย ๆ คนมากพอสมควรนะฮะบางคนอาจจะได้มีโอกาสไปนั่งฟังใครก็ไม่รู้บนอินเทอร์เน็ตทำรายการเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็นั่งพูดไปเรื่องว่าการที่เรามี Bitcoin เราอาจจะสามารถที่จะหลุดพ้นจากเงื้อมือของการควบคุมของธนาคาร การควบคุมของผู้มีอำนาจต่างๆ ได้เงินเราจะเป็นของเราอย่างแท้จริง แต่ว่าบางทีก็อาจจะลืมฉุกคิดไปว่าแล้ว เราจะต้องทำยังไงเราถึงจะสามารถได้อำนาจได้ข้อดีต่างๆของ Bitcoin เหล่านั้นออกมาได้จริงๆนะฮะวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเก็บรักษา Bitcoin โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการใช้ตัว Hardware Wallet ในการเก็บรักษา Bitcoin ของคุณให้ปลอดภัย สำหรับการเก็บรักษา Bitcoin นั้นเนี่ยนะครับเราจะมีแอปพลิเคชันชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Wallet คำว่า wallet เนี่ยหมายถึงกระเป๋าสตางค์แต่ว่าจริงๆแล้ว wallet ในโลกของ Bitcoin เนี่ยเราอาจจะคิดซะว่ามันเป็นเหมือนกับพวงกุญแจซะมากกว่านะฮะ การที่เรามี Bitcoin เป็นของตัวเองเนี่ยมันหมายถึงการที่เราสามารถที่จะเป็นเจ้าของ Bitcoin เหล่านั้นได้ สามารถที่จะอนุมัติการโอนเงิน อนุมัติการทำธุรกรรมได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องมีตัวกลาง และสามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆให้กับคนอื่นได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร การที่เราซื้อ Bitcoin แล้วฝากมันไว้บนเว็บที่เราซื้อมาแบบนั้นเนี่ยยังไม่ได้แปลว่าเราเป็นเจ้าของ Bitcoin เหล่านั้น การที่เราฝาก Bitcoin เอาไว้บนเว็บเทรดบน Exchange เขาเรียกว่าเป็นการเก็บ Bitcoin แบบ Custodial นะฮะการเก็บ Bitcoin แบบ Custodial หมายถึงว่า Bitcoin เหล่านั้นเนี่ยเราฝากเขาไว้มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราฝากเงินเอาไว้ในบัญชีธนาคาร มันไม่ต่างอะไรกับการที่เราฝากเงินเอาไว้ในบัญชีการเทรดหุ้นต่างๆนานาของเรา นั่นหมายความว่าถ้าผู้ที่เราฝากเงินเหล่านั้นเนี่ยทำสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรนะฮะหรือมีปัญหาทางเศรษฐกิจมีปัญหาทางธุรกิจล้มละลายหายไปมันมีโอกาสที่เงินของเราจะหายไป และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีโอกาสที่ถ้ามันมีปัญหาทางธุรกิจปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางการเมืองเกิดขึ้นเงินของเราที่อยู่ในบัญชีเงินฝากเหล่านั้นก็อาจจะถูกอายัดถูกฟรีซถูกทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้งานได้เพราะฉะนั้นการเก็บ Bitcoin และ Cryptocurrency อย่างถูกต้องจริงๆผมจะเน้นมาเสมอว่าเราจำเป็นที่จะต้อง self custody นะฮะการ self custody คือการดึง Cryptocurrency เหล่านั้นดึง Bitcoin เหล่านั้นออกมาเก็บเองใน wallet ที่เป็นของเราเองคำว่า wallet ที่เป็นของเราเองนั้นเนี่ยกุญแจสำคัญของมันอยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องเป็นเจ้าของ private key เราจำเป็นต้องเป็นเจ้าของกุญแจที่ใช้ในการปลดล็อก Bitcoin หรือ Cryptocurrency เหล่านั้นด้วยตัวเอง วิธีการทำเราสามารถที่จะใช้ wallet ที่เป็นแอปพลิเคชันได้หลายรูปแบบนะครับสำหรับ wallet ในการเก็บ Bitcoin ด้วยตัวเองนั้นเนี่ยมี wallet หลากหลายรูปแบบเลยมีทั้งแบบที่เรียกว่าเป็น hot wallet แล้วก็มีที่เรียกว่าเป็น cold wallet หรือที่จะอาจจะเรียกว่าเป็น cold แบบ cold super cold wallet ไปเลยก็ได้สำหรับ hot wallet เนี่ยจะเป็น wallet ที่ใช้งานง่ายอาจจะผูกติดอยู่กับเบราว์เซอร์นะครับมีการเก็บตัว key เก็บตัวกุญแจทั้งหลายเอาไว้เนี่ยเอาไว้บนคอมพิวเตอร์ของเราซึ่งออนไลน์ตลอดเวลา Hot Wallet เราอาจจะนึกถึง Wallet ที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือที่เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถรับส่งคริปโตเคอเรนซีได้โดยไม่ต้องมีตัวกลางอาจจะนึกถึง Wallet ยอดนิยมอย่างเช่น MetaMask ที่อยู่บน Chrome Extension หรือ Firefox Extension ของคุณที่คุณใช้เอาไว้ในการเล่นไม่ว่าจะเป็นพวก DeFi NFT ต่างๆนานานะครับสิ่งเหล่านี้เราจะเรียกว่าเป็น Hot Wallet Hot Wallet เนี่ยจะมีข้อดีในการที่ว่ามันสะดวกสบายต่อการใช้งาน และเราเป็นผู้ควบคุมคีย์นั้นจริงๆ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นิดนึงคือคีย์ต่างๆบน Hot Wallet เนี่ยมันถูกเก็บอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่ออนไลน์ตลอดเวลาอย่างที่ได้บอกไปข้างต้น แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณมีไวรัส ถ้าคอมพิวเตอร์ของคุณถูกแฮ็กคีย์เหล่านั้นอาจจะหลุดอาจจะรั่ว แล้วในที่สุดเงินของคุณอาจจะถูกขโมยไปได้ มันจึงมี wallet อีกประเภทที่เราเรียกว่า cold wallet นะฮะ cold ที่แปลว่าเย็นแปลว่าหนาว มันหมายความว่าเงินเหล่านี้เนี่ยถูกเก็บอยู่ในลักษณะที่เข้าถึงยากขึ้น มันถูกเก็บในลักษณะที่ว่ากุญแจต่างๆเนี่ยมันถูกเก็บเอาไว้นอกเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ออนไลน์ตลอดเวลา นอกโทรศัพท์มือถือของคุณ จะเก็บเอาไว้นอกในลักษณะไหนเนี่ยอันนั้นขึ้นอยู่กับว่า Cold Wallet ที่เราใช้เนี่ยเป็น Cold Wallet ประเภทไหน Cold Wallet แบบที่ใช้งานง่ายที่สุด และเป็นประเภทของ Wallet ที่ผมแนะนำคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะในโลกของ Cryptocurrency เพิ่งเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะเก็บออม Bitcoin หรือที่จะเก็บออมเหรียญต่างๆ เพื่อระยะยาวให้ปลอดภัยเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ Cold Wallet ประเภทที่เราเรียกว่า Hardware Wallet นะ Hardware Wallet อย่างที่อยู่ในมือผมตอนนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์พิเศษนะครับที่ออกแบบมาเพื่อเก็บคีย์โดยเฉพาะ อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะเก็บคีย์อยู่บนอุปกรณ์ และการอนุมัติการโอนเงินออกจาก wallet ของเรานั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นบนอุปกรณ์นี้ทั้งหมดทุกกระบวนการ แปลว่าอะไร แปลว่าคอมพิวเตอร์ของเราที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ในเวลาที่เราจะใช้งาน wallet นั้นเนี่ยจะไม่สามารถรู้ private key ไม่สามารถเข้าถึง private key ของเราได้ และทำให้ private key ของเรานั้นเนี่ยปลอดภัยจากการถูกแฮ็กจากการถูกขโมย จากการถูกดึงข้อมูลไปได้ Hardware Wallet เองก็มีหลายประเภท วันนี้เนี่ยผมอยากแนะนำให้รู้จักกับ Hardware Wallet ในคอนเซปต์คร่าวๆก่อนนะครับ แต่ Hardware Wallet เองก็มีหลากหลายประเภท และเราก็ควรจะพิจารณาเลือก Hardware Wallet ตามลักษณะเฉพาะของมันที่แตกต่างกัน สิ่งที่ผมใช้ในการตัดสินใจเลือก Hardware Wallet ว่า Hardware Wallet อันไหนเป็น Hardware Wallet ที่น่าใช้ ผมจะมีหลักการอยู่ 3 ข้อหลักๆ ด้วยกัน ข้อที่ 1 คือ Hardware Wallet ตัวนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็น Hardware Wallet ที่ Open Source ทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์และในส่วนของฮาร์ดแวร์ทำไมถึงต้อง Open Source เพราะว่า Hardware Wallet มันเป็นซอฟต์แวร์ มันเป็นส่วนประกอบของทั้งซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ ถ้าผู้ผลิตไม่เปิดเผย source code ทั้งในส่วนของวิธีการผลิตฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เราต้องเชื่อใจผู้ผลิตว่าเขาไม่ได้แอบใส่โค้ดอะไรบางอย่างที่จะเอาไว้ดึงกุญแจของเราไปได้ Hardware Wallet บางประเภทอาจจะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะฮะ แต่ว่าไม่เปิดเผยซอฟต์แวร์ ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้ Hardware Wallet ตัวนั้นสำหรับบางเฉพาะกรณีที่เราอยากจะใช้แต่สำหรับการเก็บเงินระยะยาว เราต้องถามตัวเราว่าเราเชื่อใจผู้พัฒนาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ตัวนี้หรือเปล่า ที่จะใช้ในการเก็บเงินของเราไประยะยาว ประเด็นที่ 2 คือความง่ายในการใช้งาน Hardware Wallet บางตัวปลอดภัยมากนะฮะแต่อาจจะใช้งานยากหนึ่งใน Hardware Wallet ที่ผมแนะนำให้กับคนที่จริงจังเรื่องความปลอดภัยมากที่สุดคือตัวที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้ของ CoinKite นะฮะ Coldcard ตัวนี้ Coldcard Mark 3 เป็นรุ่นก่อนหน้าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Hardware Wallet ที่มีความปลอดภัยสูงมาก แต่ใช้งานยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ Hardware Wallet ที่ผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่ นะเพราะฉะนั้น Hardware Wallet ที่ใช้งานง่ายๆ ก็จะมีตัวอย่างที่เราใช้กันโดยทั่วไป เราอาจจะเห็นมีขายได้ทั่วไปนะอย่างเช่น Ledger Nano S หรือ Trezor Model 1 นะครับหรือถ้าจะอัปเกรดขึ้นมาสักนิดนึงก็อาจจะมีอย่าง Ledger Model X แล้วก็ Trezor Model T ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการอัปเกรดขึ้นมาที่ USB Type C แล้วก็มี Bluetooth ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะความง่ายในการใช้งานเนี่ยสำคัญเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราเก็บเงินที่มันมีมูลค่าเอาไว้ข้างในมากๆนะฮะเวลาที่เรามาเปิดใช้มัน เราไม่อยากให้มันยากเกินกว่าความสามารถในการใช้งานของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเราว่าตัวเราเองนั้นเนี่ยมีความสามารถในการใช้งานคอมพิวเตอร์ใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้มากน้อยขนาดไหน การเลือก option การเลือกตัวเลือกที่มันปลอดภัยมาก แต่ว่าอาจจะใช้ยากจนเราลืมไปเองว่ามันใช้งานยังไงเนี่ยในที่สุดแล้วเราอาจจะเสียเงินไปง่ายๆ ด้วยการที่เราเปิดผิดเปิดถูกแล้วทำมันพังก็ได้ ข้อที่ 3 คือเรื่องของอายุของมันนะฮะ hardware wallet หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันอยู่มาหลายปี มันมีผู้ผลิตมีผู้ใช้งานมาหลายปี ซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source ทั้งในส่วนของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ และสามารถอยู่รอดมาได้นานหลายปี โดยที่ยังไม่สามารถถูกแฮ็กหรือถึงแม้ว่ามีการแฮ็กก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้เนี่ยก็เรียกว่ามีประวัตินะฮะที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่ามีความปลอดภัย นั่นคือสาเหตุที่ผมแนะนำ Hardware Wallet เจ้าเก่าๆ โบราณโบราณอย่างเช่น Trezor ซึ่งเป็น Hardware Wallet เจ้าแรก ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามเนี่ย Trezor อยู่ในตลาดนี้มานานที่สุด หรือแม้กระทั่ง Ledger นะฮะซึ่งเรียกว่าเกิดมาพร้อมๆกันกับ Trezor ก็จะเป็น Hardware Wallet ที่อยู่มานานที่สุด Hardware Wallet บริษัทใหม่ๆ อาจจะมี innovation ต่างๆ ที่น่าสนใจ อย่างอันที่อยู่ในมือนี้เป็นอันที่ผมเพิ่งได้มา หน้าตาน่ารักเกิดขึ้นมาใหม่ Open Source Software แต่ปัญหาคือมันเป็นบริษัทที่เพิ่งเกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่สามารถมั่นใจได้100%หรืออย่างน้อยไม่สามารถมั่นใจได้มากเท่า Trezor ว่ามันจะสามารถปกป้องเงินของเราได้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า เมื่อเวลาผ่านไป นี่คือเกณฑ์หลักๆ ในการเลือกใช้ Hardware Wallet ที่อยากจะฝากกันไว้ ส่วนที่สำคัญที่สุดของ Wallet ไม่ว่าจะเป็น Software Wallet Hardware Wallet Hot Wallet Cold Wallet อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะคือวิธีในการเก็บรักษาตัวกุญแจของมัน คราวนี้เนี่ยกุญแจเนี่ยไม่ว่ามันจะถูกเก็บรักษาอยู่ในรูปแบบไหนก็ตาม เราต้องเข้าใจมันก่อนว่าตัวกุญแจเนี่ยมันถูกเก็บรักษาในรูปลักษณะยังไงแล้วกัน จริง ๆ แล้ว Wallet Bitcoin ในยุคแรกๆเนี่ยเราจะทำการเก็บกุญแจของแต่ละ Bitcoin address เป็นกุญแจแยกๆกัน เป็นข้อมูลนะฮะเป็นตัวเลขกุญแจเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเลขยาวๆ ตัวเลขหนึ่งเท่านั้นที่ใช้ในการพิสูจน์ว่าเราเป็นเจ้าของ Bitcoin หรือเจ้าของ Cryptocurrency นั้นจริงๆ ไอ้ตัวเลขเหล่านี้ที่เราเรียกว่า private key เนี่ยมันจะถูกเก็บแยกแยกแยกกัน เรามีกี่ address เราก็จะมีจำนวน private key มากพอๆกับ address ที่เรามีจริงๆ wallet จะสามารถสร้าง address นำหน้าเอาไว้ก่อนได้ แต่นั่นคือเรื่องราวโบราณมาก ๆ ในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะจริง ๆ ตั้งแต่ปี 2013 เป็นต้นมา เรามีมาตรฐานการสร้างโครงสร้างของกุญแจแบบใหม่ที่ใน Bitcoin เราเรียกว่า BIP 32 แล้วก็ BIP 39 การทำงานของ BIP 32 และ 39 คือการรวบรวมเอากุญแจทั้งหมดเนี่ยนะฮะแทนที่เราจะสร้างกุญแจแบบ random ด้วยการสุ่มตัวเลขไปเรื่อย ๆ แล้วต้องมานั่งคอย backup ตัวเลขกุญแจ แล้วบางทีเราก็จะ backup พลาดบ้างทำไฟล์หายบ้าง Wallet ร่วมสมัยทุกตัวในปัจจุบันจะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่า seed นะครับ การทำงานด้วย seed คือการที่เราสร้างกุญแจที่เป็นเหมือนกับ master key หนึ่งตัวขึ้นมาไอ้ master key ตัวนี้เราจะใช้ในการสร้างกุญแจ ย่อยๆ ของแต่ละ address ของแต่ละเหรียญของแต่ละ account ของเราขึ้นมาจาก master key ตัวนี้ผ่านการคำนวณที่เราเรียกว่าการ derive ผ่าน derivation path หลักๆก็คือว่าเราจะมีกุญแจดอก master key ที่สำคัญที่สุด 1 ดอกไอ้ master key ที่สำคัญที่สุด 1 ดอกเนี่ยเราจะไม่ได้เก็บตัวนี้ แต่เราจะเก็บข้อมูลที่ใช้ในการสร้าง master key ตัวนี้อีกทีหนึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยศัพท์เทคนิคเราจะเรียกว่า entropy ซึ่ง entropy เนี่ยก็จะเป็นตัวเลขยาวๆอีกชุดหนึ่ง แต่ถ้าเราจะเก็บตัวเลขยาวๆชุดหนึ่งเนี่ยคล้ายๆเป็น backup ของกุญแจทั้งหมดที่อยู่ใน wallet ของเรา มันก็จะยากต่อการเก็บรักษา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิคที่เราเรียกว่าเป็นการแปลงตัวเลขให้กลายเป็นคำเพื่อให้ง่ายต่อการจำ mnemonic phrase นะฮะอยู่ใน BIP 39 ของ Bitcoin ก็คือการเอาตัวเลขยาวๆเนี่ยมาหั่นออกเป็นท่อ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 นแล้วในแต่ละท่อนเนี่ยเขาจะเอาไปแปลงเป็นคำเทียบกับรายชื่อของคำที่มีคำอยู่ทั้งหมด 2048 คำเพื่อให้ได้ออกมาเป็นคำประมาณ 12 คำถึง 24 คำให้เราจดนะถ้าใครเคยมีประสบการณ์การสร้าง wallet แล้ว เราอาจจะเคยจดคำ 12 คำหรือ 24 คำนี้แล้ว คำเหล่านั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเงินของคุณใน wallet นั้นสำคัญยิ่งกว่าตัวแอปพลิเคชัน wallet สำคัญยิ่งกว่าตัวอุปกรณ์ hardware wallet อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์หาย คุณสามารถที่จะเอาคำ 12 คำ 24 คำไปใส่ในอุปกรณ์ใหม่ หายอีกอันนึงไปใส่ในอุปกรณ์ใหม่หรือใส่ไว้ในหลาย ๆ ตัวก็ได้ คุณก็จะสามารถเข้าถึงเงินของคุณได้ เพราะว่าทุกอุปกรณ์ทุก wallet ใช้มาตรฐานในการคำนวณหากุญแจจาก seed เนี่ยเหมือนกัน ดังนั้นถ้า seed ของคุณโดนขโมย มันมีโอกาสสูงมากว่าเงินของคุณจะหายหมด นี่คือหนึ่งในความผิดพลาดของการสร้าง wallet ที่มือใหม่หลายคนจะทำพลาดคือ ตอนที่เราสร้าง wallet จะมีคำมาให้จด 12 คำ 24 คำ เราดันเอากล้องมือถือไปถ่ายรูปเก็บไว้ หรือว่า save เอาไว้ในอีเมล ซึ่งอาจจะเป็นที่ที่เรียกว่าข้อมูลมันรั่วไหลง่ายทำให้เงินของเราเนี่ยสามารถถูกขโมยไปได้ง่าย การเก็บ seed จริง ๆ แล้วอาจจะสำคัญยิ่งกว่าการใช้งานตัว hardware wallet ด้วยซ้ำ seed จำเป็นจะต้องจดลงบนกระดาษ ด้วยปากกาหรือดินสออะไรก็ได้ที่มันจะไม่เลือนลางได้ง่ายนะฮะการที่เราจด seed ลงบนกระดาษ มันเป็นการสร้างความมั่นใจว่ากระดาษนั้นเนี่ยมันไม่สามารถถูกแฮ็กได้ ถ้าเราต้องการที่จะเก็บ seed ของเราให้มันมีความคงกระพันจีรังยั่งยืนมากขึ้น เราสามารถที่จะเก็บ seed ลงบนแผ่นโลหะก็ได้ ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นแผ่นโลหะสำหรับบันทึก seed เนี่ยมีขายอยู่ทั่วไปนะฮะไม่ว่าจะเป็น Crypto Steel นะไม่ว่าจะเป็นของ Jade Steel Plate ทั้งหลาย ซึ่งก็เรียกว่าหาซื้อได้ทั่วไป หรือจะเอาแผ่นเหล็กมาตอกเอาเองก็ยังได้นะครับก็จะเห็นได้ว่าขั้นตอนการเก็บ seed เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญพอๆกับ หรือว่าอาจจะสำคัญมากกว่านะการใช้งานแอปพลิเคชัน หรือตัว hardware wallet เองด้วยซ้ำ